นี่คือเครื่องนวดเท้าที่ไม่ได้สามารถนวดเท้าได้อย่างเดียวนะคะ เขายังสามารถนวดฝ่าเท้า นวดน่องแล้วก็แขนได้ด้วยค่ะ พี่เมย์พี่ลอตรีวิวสวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้มาแกะเครื่องนวดไฟฟ้าที่พี่เมย์เพิ่งสั่งซื้อมาใหม่กันค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเครื่องนวดไฟฟ้าตัวนี้ ถ้าใครประสบปัญหาเหมือนพี่เมย์นะคะ ที่ต้องนั่งทำงานนานๆ ปวดข้อเท้า ปวดแขน ปวดฝ่าเท้านะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เครื่องนวดแบบนี้เลย เพียงแค่กดเปิดน้องก็จะนวดแบบอัตโนมัติเลยค่ะ เราอยากให้นวดส่วนไหน อย่างเช่นฝ่าเท้า น่อง หรือแขนก็ได้นะคะ เราก็สามารถวางไว้ได้เลยค่ะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ เวลาปวดเมื่อยทีก็ต้องเข้าร้าน หาเครื่องนวดหยอดเหรียญหยอดแบงค์นะคะ พี่เมย์ตัดสินใจซื้อเครื่องนวดตัวนี้มาค่ะ ซึ่งเวลาเราปวดเมื่อยเราก็สามารถนวดได้ทันที เพียงแค่เสียบปลั๊กนะคะ นวดได้ทั้งแขนและก็ขาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนวดตัวนี้จะไม่กินไฟค่ะ วิธีการสั่งงานการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ในตัวเครื่องเราก็สามารถกดได้เลย มีทั้งเร่ง speed หรือเขาก็มีรีโมทเอาไว้สั่งงานด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถูกใจมากๆเลยค่ะ ซื้อเอาไว้ใช้เองหรือฝากคนที่เรารักก็ได้นะคะ แปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้เลยค่ะ